แป๊บนึงเอาแฟลชออกก่อน โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรกันครับ
ทำเต้าฮวยไฟครับผม
เต้าฮวยไฟมันเป็นยังไงครับ
เนี่ยนี่คือเต้าฮวยธรรมดาครับผม
ครับผมเต้าฮวยนะครับเต้าฮวย โอเค
เป็นเต้าฮวยสตรอเบอรี่ด้วยครับ
เปิดไฟให้ดูหน่อยครับ
นี่ครับเราก็จะเปิดฝาออกครับผม
สีสวยน่ากินมาก
มันก็ยังเป็นเต้าฮวยธรรมดาอยู่นะฮะ
นี่มีอยู่ข้างในด้วย แล้วเราทำไงต่อครับ
อยากได้แบบไฟใช่ไหมครับผม
ครับอยากได้เต้าหัวไฟ
นี่คือการอุ่นเต้าฮวยในแบบฉบับชาวแก้วเงินทองนะครับเราก็นำรอนสันราดลงไปครับ ราดลงไปเลยครับ ราดไปครับผม จากนั้นนะฮะ หาวัสดุติดไฟครับผมอุ้ย
กูว่าจุดลงไปทีเดียวเลยนั่งเท่กว่าวะ
เอาเหรอ นี่ฮะไฟแช็กครับผม
ไฟแช็กครับอันละ5 บาท
ครับแล้วก็1 2 3จุดครับผม
ลมมันมา
นี่ฮะงั้นจุดฝั่งนี้
ต้องบ้อง
นี่นะฮะเต้าฮวยไฟครับผม
เย้ต้องไวไฟ
เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมแล้ว
ลอง เฮ้ยสวยสวยสวยแม่งแดงอะ
นี่คือเต้าฮวยไฟครับผม ถ้าเราอยากเพิ่มความร้อนแรงของไฟเราก็ใส่ไอ้เชี่ยนี้ลงไปครับ
เยี่ยมากครับ แล้วคิดว่าพอเสร็จแล้วจะกินได้หรือเปล่าครับ
ต้องลองชิมนะครับผมเต้าหู้ของเต้าหู้อาจจะเป็นกรอบๆอะไรพวกนี้ครับผม
แดกไปคนเดียวแล้ว
เนี่ยปิดฝา วันนิดนึงครับผม อุ้ย ละลายฮะละลาย มีอะไรครับผมมันแค่ละลายนิดหน่อย เราก็เพิ่มความร้อนแรงของไฟลงไปฮะบนฝาปุ๊บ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 ใส่ลงไปฮะ
เฮ้ยตี้มันติดไฟหัวติดไฟ
ชิบหาย
เฮ้ยตี้
เกือบชิบหายนะฮะ
เกือบ ไอ้สัตว์
เกือบชิบหายวายวอดกันนะ